ครับนักเรียนครับจากคราวที่แล้วนะครับเรา ได้ศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของศิลปวัฒนธรรมของ สมัยกรุงสุโขทัยนะครับวันนี้เราจะมาต่อกันในเรื่องของกรุงศรีอยุธยาว่ากรุงศรีอยุธยานั้นมีพัฒนาการของศิลปวัฒนธรรมอย่างไรบ้าง นะครับในแต่ละยุคแต่ละยุคแต่ละยุคนะฮะก็จะเห็นถึงพัฒนาการของศิลปวัฒนธรรมที่ดีงามของไทย นะฮะเริ่มต้น นะฮะแต่ละยุคนะฮะเรื่องของการ แต่งกายเรื่องอะไรต่างๆทั้งหลายนะครับก็นะฮะวิจิตรพิสดารสวยงามนะฮะตามกาลเวลา ศิลปวัฒนธรรมของอยุธยาเนี่ยนะครับ มันจะเป็นการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมไทยแท้ที่มีพื้นฐานมาจากพระพุทธศาสนานะฮะแล้วก็ วัฒนธรรมของพราหมณ์ฮินดู นะครับผสมปนเปกัน นะครับ ศิลปวัฒนธรรมของ กรุงศรีอยุธยาที่สำคัญเนี่ยนะฮะก็ จะมีดังต่อไปนี้นะครับนะฮะก็คือเรื่องของการแต่งกายนะในส่วนของการแต่งกายเราจะเห็นว่าชาวบ้านก็แต่งตัวบ้านๆนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเจ้านายเนี่ยนะฮะก็จะแต่งตัวนะค่อนข้างที่จะนะมีรูปแบบที่นะชัดเจนขึ้นอีกนิดนึงมีมงกุฎมีเครื่องทรงต่างๆทั้งหลายนะที่สวยงามขึ้นที่ประณีตขึ้น นะครับมีสร้อยสังวาลนะให้เห็นชัดเจนนะครับ นี่คือเครื่องแต่งกาย นะครับ ในส่วนของ พระราชพิธีที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์ก็จะมี การเทิดพระเกียรติพระมหากษัตริย์นะครับก็คือกระบวนเรือพยุหยาตราทางชลมารค นะครับ อันนี้ ถือว่าเป็นพิธีเทิดพระเกียรติที่สำคัญที่สุด นะฮะเพื่อแสดงออกถึงความ ให้เกียรติและยกย่ององค์พระมหากษัตริย์ นะฮะ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นพระราชพิธีเดือน 11 ก็คือพิธีแข่งเรือ นะครับ คือทางราชการนะฮะก็จะส่งเรือหลวงเข้าแข่งนะฮะชื่อ สมัทชัยนะฮะซึ่งเป็นเรือของพระเจ้าอยู่หัวกับเรือ ไกสอนสุขนะฮะแข่งกัน นะเป็นเรือของพระเจ้าอยู่หัวกับเรือพระมเหสี นะครับ เป็นการเสี่ยงทาย นะเป็นการเสี่ยงทายตามพระราชประเพณีนะครับ ประเพณีเดือน 12 หรือประเพณีลอยกระทง นะครับนี่แล้วก็ประเพณีสงกรานต์หรือ เรียกว่าพระราชพิธีละแลงสุขหรือเถลิงศกนั่นแหละนะฮะพิธีเถลิงศกนะก็คือสงกรานต์ นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น พระราชพิธีที่สำคัญนะครับ ในส่วนของวรรณกรรม นะในส่วนของวรรณกรรม ก็จะเป็นวรรณกรรมที่สะท้อนวิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับอย่างเช่นลิลิตพระรอ นะครับเรื่องของขุนช้างขุนแผนเนี่ยนะครับ แล้วก็มีลิลิตองค์การแช่งน้ำการดื่มน้ำสาบาน นะครับทำพิธีโดยพราหมณ์นะฮะเวลาข้าราชการนะหรือทหารต่างๆทั้งหลายนะที่จะ เข้ามารับราชการนะครับ ก็ต้องดื่มน้ำสาบาน นะซึ่งพิธีนี้ก็มีมาจนถึงปัจจุบันนี้นะฮะพวกคณะรัฐมนตรีต่างๆทั้งหลายที่สำคัญนะคณะรัฐบาลเมื่อ จะ เข้ารับตำแหน่งก็ต้องมีพิธีนะฮะผ่านพิธี ดื่มน้ำสาบานตรงนี้ที่เรียกว่า นะลิลิตองค์การแช่งน้ำนะฮะโดยมีพราหมณ์เป็นผู้โอมอ่าน นะครับ มีแบบเรียนภาษาไทยเล่มแรกที่เรียกว่าจินดามณีนะมีมหาชาติคำหลวงนะฮะอันนี้เป็นวรรณกรรมทางพระพุทธศาสนานะครับแล้วก็ มีลิลิตยวนพ่ายมีคำฉันยอพระเกียรติพระเจ้าปราสาททอง นะครับอันนี้เป็นประเภทวรรณกรรมในยุคต้น นะฮะในยุคต้น ในส่วนเรื่องของการแสดงเรื่องของดนตรีก็มีวงปี่พาทย์เครื่องห้า นะครับมีการแสดงละคร เรื่องรามเกียรติ์เรื่องอินเหนา นะครับ ซึ่งละครนี่ก็จะมีละครนอกกับละครในนะครับ ละครในก็ผู้แสดงก็จะเป็นผู้หญิงล้วนนะครับแต่ละครนอกก็จะเป็นละครชาวบ้านนะก็ แสดงมีลักษณะตลกโปกฮานะฮะเพื่อความสนุกสนานนะเพื่อความสนุกสนาน มีหนังใหญ่ นะครับหนังใหญ่นะฮะนี่คือลักษณะของหนังใหญ่นะครับ แล้วก็มีการแสดงโขนนะซึ่งโขนเนี่ยถือว่าเป็นนาฏศิลป์ชั้นสูงนะครับ ในส่วนด้านสถาปัตยกรรม นะฮะในส่วนด้านสถาปัตยกรรมนี้นะที่ยกตัวอย่างมานะให้เราเห็นถึงความยิ่งใหญ่อลังการวิจิตรพิสดารของศิลปะวัฒนธรรมของสถาปัตยกรรม นะก็จะมีวัดพระศรีสันเพญนะวัดพุทธไทยสวรรค์นะครับ ถ้ายิ่งเราไป ในบริเวณที่เป็นเมืองเก่าของอยุธยานะครับเราจะเห็นความอลังการความยิ่งใหญ่ของสถาปัตยกรรม นะฮะของ สมัยกรุงศรีอยุธยานะว่ามีความยิ่งใหญ่นะครับมีความวิจิตรพิสดาร นะครับ นะ สมกับคำที่ว่ากรุงอโยธยาหรือกรุงศรีอยุธยาเนี่ยนะฮะเจริญรุ่งเรืองเป็นเวนิสตะวันออก นะครับ อยุธยาตอนกลาง นะครับอยุธยาตอนกลาง นะในสมัยนี้เนี่ยนะฮะ นิยมสร้างเจดีย์เป็นทรงลังกานะครับ ในส่วนลักษณะบ้านเรือนก็จะมีปล่องหน้าต่างเพื่อระบายอากาศระบายลม นะครับ ในยุคนี้ ก็จะเริ่มตั้งแต่ สมัย <coughs> พระบรมไตรโลกนาถนะครับจนถึงสมัยพระเจ้าปราสาททองนะครับ ในส่วนอยุธยาตอนปลายเนี่ยก็ตั้งแต่สมัยพระเจ้าปราสาททองจนถึงสิ้นรัชกาลคือ 2310 นะครับในสมัยพระเจ้าเอกทัต นะซึ่ง ศิลปวัฒนธรรมต่างๆทั้งหลายนะฮะ ก็หันกลับมา เอาอิทธิพลของขอมนะฮะ ขอมเข้ามานะฮะภาพที่เห็นเราจะเห็นว่า นะฮะนิยม สร้างเจดีย์ที่เป็นเหลี่ยมเป็นมุมนะไอ้เป็นเหลี่ยมเป็นมุมอย่างนี้เขาเรียกว่าเจดีย์ย่อมุมไม้12นะฮะเจดีย์ย่อมุมไม้12นะฮะและ ในการสร้าง โบสถ์วิหารต่างๆทั้งหลายเนี่ยนะครับสิ่งปลูกสร้างต่างๆทั้งหลายนิยมอยุธยาตอนปลายนะฮะนิยมสร้างฐานของ เนี่ยฮะนักเรียนสังเกตเห็นไหมครับฐานของ อุโบสถอันนี้เป็นอุโบสถของอาจารย์ธรรมโชตินะฮะที่สิงห์บุรีนะฮะที่ค่ายบางระจันนะครับอันนี้ก็โบสถ์เก่า จะเป็นลักษณะฐานก็จะเป็นโค้งนะฮะฐานโค้ง คล้ายเรือสำเภานะหรือคล้ายท้องเรือนะครับ ในส่วนประติมากรรมนะฮะก็จะนิยมพระพุทธรูปที่ทรงเครื่องนะฮะใส่เครื่องทรงต่างๆทั้งหลายใส่มงกุฎ นะฮะแล้วก็นิยมสร้างพระ นะฮะ ซุ้มกำแพง500นะฮะพระกำแพง500นะครับ ส่วนงานประณีตศิลป์ นะฮะ เราจะเห็นว่ามันจะมีความพิสดารมีความวิจิตร นะฮะอันนี้เป็นลายรดน้ำนะฮะออกสีทองทองเนี่ยเห็นไหมฮะลวดลายลายไทยเห็นลายไทยลายไทยลายพุทธตาลลายดอกตาลดอกพุธ นะฮะก็มีการประดับมุกนะมีเครื่องถม นะครับ มีเครื่องเบญจรงค์นี่นะครับ นะวิจิตรพิสดารสวยงามนะนี่คือศิลปะวัฒนธรรมของสมัยกรุงศรีอยุธยาก็จะพัฒนามาเรื่อยๆจากการที่เราเห็นสมัยกรุงสุโขทัยก็จะราบเรียบโดยเฉพาะเรื่องของ เครื่องใช้ต่างๆทั้งหลายนะของกรุงสุโขทัยก็จะอึมครึมนะฮะเนื่องจากว่านวัตกรรมต่างๆทั้งหลายยัง ไม่พัฒนามากนะฮะ แต่ต่อมาในสมัยกรุงศรีอยุธยาเราจะเห็นว่านะก็จะมีการพัฒนามากขึ้นวิจิตรพิสดารมากขึ้นนะฮะนี่คือการเดินทางของศิลปะวัฒนธรรม นะฮะเนื่องจากว่าในสมัยกรุงศรีอยุธยา เราก็มีการติดต่อกับต่างประเทศเรามีการทำมาค้าขาย แล้วก็ชาวตะวันตกต่างๆทั้งหลายก็เข้ามารับราชการในสมัยกรุงศรีอยุธยานี้เยอะแยะนะจึงได้รับการรังสรรค์ได้รับการถ่ายทอดเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมต่างๆทั้งหลายเทคนิควิธีการ นะมาผสมปนเปจน นะวิจิตรพิสดารนะครับ ดังนั้นศิลปวัฒนธรรมสมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยนะฮะจะเห็นว่ามันได้รับอิทธิพลมาจากศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะฮะที่มีความเชื่อเรื่องเทพเจ้า ผ่านมาทางพระมหากษัตริย์แล้วก็ชนชั้นเจ้านายนะฮะสู่วิถีชีวิตของชาวบ้านนะชาวพื้นเมืองเป็นรุ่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 นสืบทอดกันมานะโดยเฉพาะในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น นะดังนั้นศิลปวัฒนธรรมสมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยมันจึงเป็นการผสมผสานนะครับระหว่างวัฒนธรรมไทยแท้ที่มีพื้นฐานนะมาจากทางพระพุทธศาสนา และก็วัฒนธรรมที่ได้รับมาจากต่างชาติโดยเฉพาะ วัฒนธรรมของอินเดีย นะที่มีพื้นฐานความเชื่อมาจากศาสนาพราหมณ์ฮินดูเป็นหลักนะครับ ศิลปะวัฒนธรรมสมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยนะครับมันครอบคลุมศิลปะหลายแขนงนะฮะ ตั้งแต่ด้านวิถีชีวิตการแต่งกายประติมากรรมวิจิตรกรรมศิลปกรรมวรรณกรรม นาฏดนตรีนาฏศิลป์ทั้งหมดทั้งมวลล้วนแต่สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตของผู้คน ล้วนแต่แสดงให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองของศิลปะวัฒนธรรมได้อย่างภาคภูมิใจ นะครับ ในเรื่องของ ศิลปะวัฒนธรรมในสมัยกรุงศรีอยุธยานะฮะก็คงจะมีอยู่แค่นี้เราก็จะเห็นถึงความอลังการความวิจิตรต่างๆทั้งหลาย นะครับก็ฝากเข้าไปดูใน YouTube ในสื่อ นะที่เกี่ยวข้องในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมในสมัยกรุงศรีอยุธยาหรือแม้แต่มีโอกาสนะลงไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะฮะก็อย่าลืมแวะนะเข้าไปเที่ยวชม ความอลังการความวิจิตรพิสดารของ เมืองเก่ากรุงศรีอยุธยา สวัสดีครับ